สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็นคำทำนายของชาวราศีพิจิกกับชาวลัคนาพิจิกในเดือนตุลาคม พ.ศ. 2564 ค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 15 ธันวาคมของทุกปี ใช้ดูได้ทั้งราศีพิจิกกับลัคนาพิจิก ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ เอขอความกรุณานะคะ เอขอความกรุณานะคะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แทนค่าครูให้ด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่ต้องการดูดวง 12 ราศีของเดือนกันยายน สิงหา กรกฎาให้กดไปดูที่ใต้คลิปได้ค่ะ ให้กดตรงตัวลูกศรตัว V อ่ะ เข้าไปดูที่ใต้คลิปได้ เพราะเอทำ playlist ทำนายดวง 12 ราศีของเดือนกันยา สิงหากรกฎาไว้หมดแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะใช้ไพ่ทาโร่3ชุดดูดวงทั่วไปให้กับชาวราศีพิจิกกับชาวลัคนาพิจิกนะคะ ในเดือนตุลาคมเนี่ยเหมือนท่านน่ะไม่ค่อยจะแจ่มใสเท่าไหร่ มีการสูญเสียเงินทองที่มีความยากลำบากในการทำงาน มีการสูญเสียผลประโยชน์ที่ควรจะเป็นของตัวเอง มีปัญหาหนักๆเข้ามา มีเรื่องให้ท่านเนี่ยหนักใจ ท่านรู้สึกเป็นทุกข์กับปัญหาหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น มีความยากจนและมีการตกงาน รวมไปถึงอาจจะโดนคุณไสยมนต์ดำได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเนี่ยเหมือนโดนคุณไสยอ่ะ ไพ่ขึ้นดีนะ ในเรื่องอันนี้จะเกี่ยวกับต่างชาติ อันนี้ก็จะเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาเหมือนกันปัญหาเรื่องการเงินของคุณนะคะ เกิดจากความที่คุณประมาทไม่มองรายละเอียดบางจุดทำให้เกิดการสูญเสียขึ้น คุณจะมีความยุ่งยากในเรื่องทรัพย์สินเงินทองที่คุณต้องแก้ไข ควรจะรอบคอบสักหน่อย คุณอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวแล้วก็รู้สึกท้อแท้ ปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ มันจะทำให้คุณเนี่ยเข้มแข็งขึ้น เป็นช่วงที่ว่า ในเดือนตุลาคมนี้มันเป็นช่วงที่ว่าคุณน่ะจะต้องอดทนแต่ว่าผลประโยชน์หรือเงินทองในท้ายที่สุดมันก็จะได้มา ได้ค่ะ ผลประโยชน์และเงินทองในท้ายที่สุดคุณก็จะได้มันมาแน่นอน มันอาจจะลำบากใจซะหน่อยแต่คุณก็จะได้มันมาแน่นอนบทสรุปนะคะก็เหมือนกับคุณน่ะยืนบนเนี่ยเหมือนคุณยืนบน เสาไม้ไผ่อะแล้วรอบๆก็เป็นไฟไปหมดเลยอะเหมือนคนฝึกกสิณไฟเลยอะเหมือนกับว่าแบบ ให้อารมณ์เหมือนคนที่แบบ <laughs> ฝึกอะไรสักอย่างอะเหมือนกับว่า คือมันเป็นอารมณ์เหมือนคุณน่ะแบบ ต้องอดทน ในเดือนพฤศจิกายน ก็จะดีขึ้นเองค่ะในเดือนพฤศจิกายนในเดือนเกิดของคุณน่ะมันจะดีขึ้นเองในเดือนตุลา 2564 เนี่ยมันเป็นสภาวะคือ ถูกกดดัน ถูกบีบคั้น คุณจะมีเรื่องต้องเสียเงินอยากหลีกเลี่ยงไม่ได้ จะมีเกณฑ์ต้องเสียเงินเกี่ยวกับบ้านที่ดินอาจจะค่าซ่อมบ้าน ค่าต่อพรบรถยนต์ จ่ายใบเสร็จ ใบสั่งจ่ายภาษีโรงเรือน มีดวงที่จะต้องเสียเงินค่าซ่อมรถค่าซ่อมบ้านหรือเกี่ยวกับจ่ายค่าภาษีเข้ามานะ อาจจะภาษีโรงเรือนก็ได้ ในตำแหน่งบริวารน่ะได้ไพ่โจร คุณต้องระมัดระวังนะในการคบเด็กแล้วจะเดือดร้อนลูกเต้าขโมยตังได้นะเพราะว่ามันเป็นไพ่โจรให้ระวัง ลูกเต้าขโมยเงิน ลูกจ้างในร้านอาหารจิกตังให้ระวังลูกจ้างอมเงินจิกเงิน เอาเปรียบลูกจ้างขโมยของ แก้เคล็ดโดยการทำบุญให้กับเด็กกำพร้า คุณอาจจะเดือดร้อนเพราะเด็กได้ คุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้เพื่อนใหม่ๆอ่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เพื่อนใหม่ๆเป็น คนต่างชาตินะมีเกณฑ์ที่จะได้เพื่อนใหม่เป็นคนต่างชาติแต่โดยสรุปในเดือน พูดให้สรุปนะ คือในเดือนตุลาคมพ.ศ. 2564 เนี่ย มันเป็นช่วงที่คุณน่ะหวานอมขมกลืนน่ะเหมือนคุณมีความกดดันรู้สึกเหมือนถูกกดดัน ถูกบีบคั้น ไม่มีความสุข มีความทุกข์ อาจเป็นโรคซึมเศร้า มันเป็นความรู้สึกเหมือนถูกกดดัน เพราะดูจากไพ่อะ ไพ่มันสะท้อนว่าถูกกดดัน ถูกบีบคั้น ไพ่ใบแรกเนี่ยมันเป็นตัวสะท้อนเลยนะว่าคุณน่ะจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคเพียงลำพัง เป็นปัญหาที่ไม่มีใครช่วยคุณได้ คุณจะต้องช่วยเหลือตัวเอง เพราะไพ่หนึ่งดาบเนี่ยก็คือว่าไม่มีใครช่วยเรานอกจากเราต้องช่วยตัวเอง ตนคือที่พึ่งแห่งตนค่ะ อัตนาโจทยตานัง ตนคือที่พึ่งแห่งตนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนี้บอกได้เลยว่าตนคือที่พึ่งแห่งตน ไม่มีใครช่วยเราได้ ไม่มีใครมาช่วยเราได้ บอกได้เลย แล้วดูจากสภาพแวดล้อมนะ ก็มันจะมีอะไรดีๆเข้ามาทำให้ชื่นใจอยู่หรอก เพราะว่ามันมีไพ่ที่ขึ้นเกี่ยวกับคนต่างชาติขึ้น ไพ่สองไม้ ไพ่จักรพรรดิ ก็อาจจะมีการติดต่องานกับคนต่างชาติ คุณมีเกณฑ์นะ จะทะเลาะกับคนอายุน้อยกว่า มีศัตรูเป็นชาวต่างชาติ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เพื่อนใหม่เป็นคนต่างชาติ มีเกณฑ์ที่จะมีศัตรูเป็นคนต่างชาติ คนอายุน้อยกว่าจะทำให้เดือดร้อนนะคะ ในตำแหน่งบุตรบริวารได้ไพ่เจ็ดดาบเนี่ย ให้ระวังอ่ะ คนในบ้านเป็นขโมย ลูกขโมยตัง สุนัข หมา แมว งู นก ป่วย สุนัขสัตว์เลี้ยงหนีออกจากบ้าน แมวมันหนีออกจากบ้าน สุนัขมันหนีออกจากบ้าน เป็นไปได้ค่ะ หมาแมวเนี่ยหนีออกจากบ้าน หมาแมวหนีออกจากบ้าน นกหนีออกจากกรง เป็นสภาวะที่คุณน่ะต้องอดทน เป็นการฝึกจิตอย่างหนึ่ง ชาวราศีพิจิกเนี่ย เหมือนคุณจะต้องฝึกจิตอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ในช่วงตุลา ท่านที่ตกงานอยู่จะได้งานทำ แต่บอกได้เลยนะว่าคุณเนี่ย ถูกลุมกลั่นแกล้ง เนี่ยเหมือนโดนลุมแกล้งเลยอะ จะถูกลุมกลั่นแกล้ง ในเดือนตุลาคมอะจะมีบางท่านที่จะมีปัญหาทางด้านคดีความ จะมีบางคนที่จะได้เงินจากการขายอสังหาริมทรัพย์ ท่านมีดวงที่จะได้เงินก้อนโตจากการขายอสังหาริมทรัพย์ มีดวงที่จะได้เงินก้อนโตจากการขายอสังหาริมทรัพย์ เช่น ขายคอนโด ขายมอไซค์ ขายรถ มีรถอยู่5คัน ขายไป2คัน มีมอเตอร์ไซค์10คัน ก็ขายไปเลยสัก5คัน เอาเงินมาซื้อข้าวกิน มีดวงที่จะได้เงินก้อนจากการขายอสังหาริมทรัพย์ และสังหาริมทรัพย์ บอกได้เลยค่ะว่าเป็นเงินก้อนนี้นะ เนี่ยถ้ามันไพ่มันขึ้นอย่างนี้เนี่ยนะ เนี่ยไพ่มันขึ้นแถวเนี้ยหมดเลยอะไพ่แถวเนี้ยมันแปลไปในทางเดียวกันเลยว่า เนี่ย 2ใบเนี้ยก็จะเป็นอสังหาริมทรัพย์2ใบนี้ก็จะเกี่ยวกับเงินก้อน อันนี้เงินก้อนที่ได้มาจากการขายทรัพย์สินเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนตุลาคมเนี่ยชาวราศีพิจิก กับชาวลัคนาพิจิกมีเกณฑ์ได้เงินก้อนจากการขายสังหาริมทรัพย์กับอสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดินคอนโดมอเตอร์ไซค์จักรยานหรืออะไรก็ตามได้ บทสรุปนะคะมันก็เหมือนคุณน่ะ ต้องอดทนน่ะอันนี้เหมือนเป็นการอดทนนะ เป็นการอดทนเพื่อฝึกวิชา แต่ถ้าสมาธิเสียธาตุไฟเข้าแทรกก็อาจจะตายได้หรือไม่ก็ถ้าเสียสมาธิ ยืนขาเดียวอ่ะมันลำบากในการทรงตัวการยืนขาเดียวอ่ะมันลำบากในการทรงตัวถ้าคุณเสียสมาธินะคุณก็ พลาดได้อันนี้คือเหมือนหัวเลี้ยวหัวต่อถ้าคุณทำงานไม่ระวังหรือเสียสมาธิคนที่ทำอาชีพอ่ะเป็นพวกช่างซ่อมรถ โรงงานในอุตสาหกรรมอ่ะพวกโรงงานคนที่ทำงานในโรงงานถลุงแร่เหล็กโรงงานเกี่ยวกับประกอบรถยนต์คนที่ทำงานเป็นพวกวิศวกรรมเคมีอยู่กับสารเคมีอันตรายทำงานในโรงงานอันตรายทำงานในคนที่ทำงานในจุดที่มันอันตรายอ่ะเช่นเป็นวิศวกรในโรงงานปรมาณูเป็นวิศวกรเคมีต้องทำงานกับสารเคมีเป็นคนที่เป็นช่างซ่อมรถคนที่เป็นช่างไฟฟ้าทำงานกับไฟฟ้าพลาดนิดเดียวกับไฟช็อตตายเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ทำงาน ในงานที่มันมีอันตราย รวมไปถึงคนที่มีหน้าที่ ตัดขนสุนัขหมาแมวด้วยเนี่ยก็ต้องระมัดระวังให้ดีเพราะว่าในเดือนตุลาเนี้ยมันอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ถ้าคุณเสียสมาธิในการทำงานน่ะคุณก็อาจจะมีอุบัติเหตุในการทำงานหรือไปเจอสุนัขดุๆกัดหน้าแหกเอาก็ได้ เพราะว่าบางอาชีพเนี่ยมันเป็นอาชีพอันตราย ถ้าเจอหมาดุก็ต้องระวังแต่ถ้าเจอแมวที่มันไม่ดุมันก็ไม่ดุ แมวบางตัวมันดุสุนัขบางตัวมันดุมากนะ สุนัขบางตัวมันดุมากเลยนะมันโดนเวลามันโดนเจ้าของอ่ะจับไปตัดขนเนี่ยมันจะแบบอารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยตัวคนที่ทำงานที่ว่าต้องเสี่ยงอันตรายเนี่ยจะต้องระมัดระวังให้มากในสิ่งที่ต้องเผชิญแต่อุปสรรคของคุณเนี่ยมันก็ อุปสรรคของคุณที่มีในเดือนตุลาน่ะจะเป็นเรื่องเงิน แล้วก็ระวังเกี่ยวกับการถูกคุณไสยมนต์ดำ การถูกแช่งถูกคนไสยมนต์ดำภาวะการตกงาน เป็นไปได้สูง โรคภัยไข้เจ็บที่คุณเผชิญอยู่เนี่ยมันก็เป็นต้นเหตุทำให้คุณน่ะกระเป๋าแห้งคุณจะต้องเสียเงินค่าดูแลสุขภาพ รวมไปถึงคนใกล้ชิดเนี่ยก็คนใกล้ชิดลูกเต้าอ่ะก็อาจจะทำให้คุณเสียเงินในทางกลับกันเนี่ยคุณอาจจะมีคดีความ คุณอาจกำลังมีคดีความข้อพิพาทเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินอยู่ต้องระวังการถูกโกงหรือยื้อแย่งมรดกของตัวเองไปนี่คือสิ่งที่ต้องระวัง ในด้านความรักเนี่ยนะคุณก็ต้องระวังที่เพศตรงข้ามอ่ะจะเป็นต้นเหตุให้คุณเสียเงินได้คุณจะเจอปัญหาบางอย่างอ่ะที่ว่าเพศตรงข้ามเนี่ยแหละเป็นต้นเหตุทำให้คุณอ่ะมีปัญหา ถ้าดูจากภาพรวมแล้วนะทางแก้ก็คือว่าคุณอ่ะต้องอยู่เฉยๆหรือต้องอยู่นิ่งๆคุณจะเดือดร้อนเพราะเพศตรงข้ามเป็นไปได้นะ เพศตรงข้ามเนี่ยจะเป็นต้นเหตุให้คุณเดือดร้อนได้ เพศตรงข้ามเนี่ยจะเป็นต้นเหตุให้คุณเดือดร้อนได้แต่ถ้าหากคุณเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายอยู่เนี่ยคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากหมอที่เป็นเพศตรงข้าม ถ้าคุณเป็นผู้ชายอ่ะคุณจะได้หมอผู้หญิงอ่ะรักษา ถ้าให้พูดถึงเรื่องคนรักของคุณนะ เขายังไม่มอบใจให้คุณเต็มร้อยนะมันเป็นไพ่ที่หมายถึงจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์น่ะ เป็นเหมือนกับว่าเพิ่งรู้จักกันเพิ่งคบหากันเพิ่งจะรู้จักกันได้ไม่นานเขายังไม่มอบหัวใจให้ท่านเต็มร้อย คุณอาจจะต้อง ทำทุกอย่างเพื่อเขาหรืออาจจะต้องแบบเหมือนคุณน่ะอาจจะต้องแบบอดทนให้มาก ถ้าถามถึงเรื่องหวยโชคลาภนะ การพนันเนี่ย ก็อาจจะได้โชคลาภเป็นไอ้นี่นะพวกแบบ เป็นลาภพวกของกินพวกขนมจะได้ลาภปาก จะได้ทานอาหารอร่อย ได้กินของอร่อยอร่อยกินของที่ ตัวเองกินแล้วมีความสุขของที่กินแล้วสบายใจของที่เป็นของที่แบบคุณกินแล้วคุณแบบ อร่อยแล้วก็ฟรีด้วยอะไรแบบนี้อะค่ะ ต่อไปเราจะดูดวงความรักของคนโสด ด้วยไพ่ทาโร่ญี่ปุ่น คลิปนี้นะคะหรือว่าอันเนี้ยจะใช้ไพ่ทาโร่ญี่ปุ่นเปิดดวงสาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่าย แม่ม่ายให้ค่ะดูดวงเปิดดวงทำนายสาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายเริ่มเลยนะคะ สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยคุณจะเจอรักครั้งใหม่ คุณจะเจอรักครั้งใหม่ น่าจะกับคนต่างชาตินะจะเจอรักครั้งใหม่กับคนต่างชาติต่างภาษา คนคนนี้ เป็นชาวราศีธาตุน้ำราศีมีนราศีพิจิกราศีกรกฎนะ แล้วก็คุณน่ะจะเปิดใจรับรักจากเขา แต่ว่า คุณน่ะยังไม่ลืมอันนี้คือเหมือนคุณน่ะแบบซึมเศร้านะ คือมีอาการโรคซึมเศร้ายังไม่ลืมอดีตรักอันขมขื่นและเจ็บช้ำคือคุณน่ะยังไม่ลืมความรักที่มันเจ็บช้ำอ่ะมันก็เลยทำให้คุณเนี่ย ไปต่อได้ค่อนข้าง ลำบากนะ หากคุณเป็นสาวโสดหรือหนุ่มโสดเนี่ยเพศตรงข้ามอ่ะยังไม่ค่อยกล้าเข้ามาจีบคุณนะเพราะเขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะน่าจะมีแฟนอยู่แล้ว คุณน่าจะมีแฟนอยู่แล้วหรือไม่ก็คุณน่ะยังไม่ลืมความรักครั้งเก่า คือในอดีตน่ะอาจจะมีการขัดแย้งกันทะเลาะกันค่อนข้างหนักหนาสาหัสเลยแหละ ความรักครั้งใหม่ของคุณน่ะที่คุณจะได้พบเจอเนี่ย มีแนวโน้มสูงนะที่ว่า จะเป็นคนต่างชาตินะคะจะเป็นคนต่างชาติ หรือคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศ มีเกณฑ์ที่จะพบรักกับคนอายุน้อยกว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคือคุณน่ะ ไม่มีความสุขในชีวิตนะคะไม่มีความสุขในเรื่องความรักคุณเต็มไปด้วยความทุกข์นะคะ จิตใจของคุณน่ะไม่สบายใจเต็มไปด้วยความทุกข์แล้วก็มีการสิ้นสุดความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดทั้งสองฝ่าย คือ ในอดีตเนี่ยนะคือคุณน่ะสูญเสีย จบสิ้นความสัมพันธ์กับคนรัก ไม่จากเป็นก็จากตายมีความทุกข์ระทมฟุ้งซ่านเต็มไปด้วยความทุกข์แล้วก็สูญเสียความรู้สึกอย่างรุนแรง แต่ว่าในอนาคตเนี่ยคุณจะมีความสุข ในความรักมากขึ้น มีดวงที่จะสมหวังในความรัก ในอนาคตเนี่ยความรักของคุณเนี่ยจะสมบูรณ์แบบเพราะได้เพื่อน ที่เข้ามาช่วยมีเกณฑ์พบรักกับคนอายุน้อยกว่า คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มาจากประเทศที่เป็นเกาะ คุณจะได้พบรักกับชาวประเทศที่มาจากเกาะเกาะฟิลิปปินส์เกาะอังกฤษเกาะนิวซีแลนด์ เกาะใต้ไม่ใช่สิเกาะฮ่องกง เกาะฮ่องกงเกาะ สิงคโปร์อะไรแบบเนี้ย หรืออาจจะได้ไปเที่ยวทะเล ในด้านความรักเนี่ยคุณน่ะเจอกับความไม่ยุติธรรม คุณเจอกับความไม่ยุติธรรมแล้วก็คนรักเอารัดเอาเปรียบ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณเคยชินกับการใช้อำนาจหรือเอาแต่ใจตัวเองมาก และตีกรอบคนรักให้เขาต้องอ่อนข้อยอมตามคนรักของคุณน่ะเขาก็อยู่กับคุณเขาไม่มีความสุขเพราะว่า คุณน่ะชอบบีบบังคับให้เขาทำในนู่นในสิ่งที่เขาไม่อยากทำในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณน่ะได้รับบทเรียนมาแล้วว่าการบีบบังคับให้คนรักต้องทำตามในสิ่งที่ตัวเองต้องการเนี่ยทำให้คนรักเบื่อและเขาก็จะ หาทางผละหนีจากคุณไป ในสายตาของใครหลายๆคนที่เฝ้าดูอ่ะเขารู้แต่ว่าเขาไม่อยากยุ่งกับปัญหาตรงนี้ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนคุณน่ะใช้อำนาจบีบคั้นแฟน และเพื่อนฝูงคุณเนี่ย ก็เสือกเข้าข้างคุณด้วย เหมือนกับว่าในอดีตเนี่ยคุณเคยใช้อำนาจข่ม แฟนโดยที่เพื่อนๆน่ะแบบ เฮ้เฮ้อะไรอย่างเงี้ยเฮ้เฮ้เฮ้เอาเลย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 เพื่อนเชียร์ เหมือนที่ผ่านมาเนี่ยคนรักของคุณเขารู้สึกแบบ ไม่มีความสุขอ่ะ เนี่ย เหมือนคนรักของคุณเขาไม่มีความสุขอ่ะ เหมือนเขาต้องอันเนี้ยเหมือนกับว่าต้องทนทุกข์อ่ะต้องทำงานหนักหักโหมอ่ะ แล้วก็ เหมือนเขารู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุขแล้วเขาก็ฟุ้งซ่านด้วย อันเนี้ยเหมือนเขาอยากจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ในอนาคตเนี่ยคุณก็จะได้เจอคนใหม่นะแต่ใจคุณน่ะก็ยังไม่ลืมอดีต นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูดวงของคนที่มีแฟนด้วยไพ่ทาโร่ วงกลม นะคะเราจะมาดูดวงความรักของคนที่แต่งงานแล้ว มีแฟนแล้ว แต่งงานแล้วแต่ยังไม่ได้จดทะเบียนนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ใบที่หนึ่งค่ะ เทวทูตนะคะ เทวทูตถือแก้วในมือนะคะไม่รู้ว่าแก้ว เหล้าหรือแก้วสมุน แก้วไวน์ ถือแก้วรอ จริงๆไพ่ใบนี้หมายถึงการฉีดวัคซีนนะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์สูงมากเลย มีเกณฑ์ได้บุตรสูงมากมากๆ หัวหน้าเผ่า ใส่ หนังควาย หนังตัวอะไรไม่รู้นะคะ ไข่อีสเตอร์ ได้ไพ่ดีอ่ะ โอเคเลยแหละ ได้10เหรียญได้เดท เดทเนี่ยบางครั้งก็หมายถึงการตั้งครรภ์ การป่วย แล้วหาย ชาวราศีพิจิกกับชาวลัคนาพิจิกอ่ะ ท่านที่แต่งงานแล้ว สามีคู่ครอง ภรรยาของท่านสามีของท่านเนี่ยจะป่วย แต่จะได้หมอเก่งๆ มารักษา จะมีคนเอายาดีมาให้กินแล้วหายเลย ผัวของท่านเมียของท่านนะจะป่วยแต่จะมีคนเอายานะยาดีมากเลยนะเป็นยาแบบเหมือนแบบเป็นเทวทูตเนี่ยเอาถ้วยยามาให้เลยอะ เป็นยาดีฟ้าประทาน ยาดีฟ้าประทานอาจจะเป็นสมุนไพรฟ้าทลายโจรสมุนไพรเทพประทานพร ทานแล้วก็หายป่วย ท่านที่แต่งงานแล้วอ่ะมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ลูกชายค่ะ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์สูงได้ลูกชายแล้วก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับการฉีดในเดือนตุลาเนี่ย ตัวท่านน่ะกับสามีอ่ะ ตัวท่านกับภรรยาจะได้ฉีดวัคซีนค่ะแล้วก็มันจะเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนส่วนเรื่องเงินเนี่ยนะจะเจริญเติบโตงอกงามดีมากเพราะได้7เหรียญ10เหรียญบอกได้เลยว่าการงานการเงินดีความรักมั่นคง ในเดือนธันวาเนี่ยนะ อาจจะถูกหวยนะในเดือนธันวาเนี่ยมีเกณฑ์ถูกหวยได้เงินก้อนโตด้วยนะท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะเป็นทางกุมารทองกับพระศิวะ แล้วก็ทางสายพระท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอ่ะเป็นสายทางพระ กุมารทองพระรวมไปถึงพระศิวะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะและการงานของท่านเนี่ยจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คนรักของท่านน่ะจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สามีของท่านจะก้าวหน้าในการงานภรรยาของท่านจะได้เลื่อนเงินเดือนการงานของ คู่ครอง หน้าที่การงานของคู่ครอง ดี ความรักก็สุขสมหวังจะมีความ ปรับปรุงตัวเข้าหากันน่ะ คือความรักจะสุขสมหวัง ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะปรับตัวเข้าหากันได้ดี ถ้าทะเลาะกันก็ได้คืนดีกัน หากทะเลาะเบาะแว้งกันจะได้คืนดีกัน มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ลูกชายแน่นอนค่ะ บอกได้เลยว่าลูกชายแน่นอน ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะคะ ท่านใดสนใจอยากจะดูแบบละเอียด ท่านใดก็ตามนะคะ ที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบละเอียด ให้ติดต่อได้ทางไลน์เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอให้ชาวราศีพิจิกกับชาวลัคนาพิจิกสมหวังในความรักทุกท่านนะคะ